โอ้ย <laughs> จะถ่ายรูปทันไหมเนาะจะเก็บภาพมัน ยืนหันหน้าไปทางเดียวกัน หน้าสลอนอยู่ ตอนนี้กระต่ายบางส่วน มารวมตัวกัน คือออกมาหากินอาหารในตอนเช้านั่นเอง ได้ยินเสียง ตอนเช้าเนี่ย บางตัวก็ระวังภัยนะ ยืนสองขาส่งสัญญาณให้เพื่อน บางตัวก็นอนสบาย เอกเขนกเอเล่อยู่ <laughs> นอนสบายตัวเนี้ย เนี่ย เห็นคนก็วิ่งมาหาหวังว่าจะได้กิน เนี่ยอาหารที่เอาไว้ให้เมื่อคืนคือผักตื่นขึ้นเช้ามา มุนเอเล่เลย คือกินจนหมดนะ พุทราสับปะรด ใบ ใบตองกล้วยผัก ผักสารพัด มันแก้วก็มีนะคะ แตงกวาอ่อนก็คือผักในสวนนะเอาออกมาให้ มีอะไรก็กินหมดพุ่นนะ ให้ดูบรรยากาศยามเช้า กินอย่างเดียว ส่วนตัวเล็กๆไม่รู้ยังเหลือไหม ไม่เห็นเลย เมื่อวานเห็นมีสองตัว วันก่อนที่ถ่ายคลิปไปเห็นหลายตัวอยู่นะออกมาหลายตัวอยู่แต่ที่นับได้ครั้งก่อนน่ะหกตัวก็คือด่าง ด่างคอขาวๆอ่ะ สามตัวแล้วก็สีดำสามตัว แต่มาเมื่อวานเห็นสอง น่าจะ โดนอะไรสักอย่างจับไปแล้วล่ะแมวข้ามกำแพงมา ที่นี่ศัตรูก็คือแมวอู้ยังเหลืออยู่ออกมาแล้วเดี๋ยวสายกล้องให้ดูโน้นโผล่หน้ามาแล้ว จะลอยออกมาเวลาเงียบๆนี่ถ่ายไกลซูมให้ดูเลยนะเนี่ยตั้งกล้องไว้ ไม่ได้ตั้งกล้องหรอกมือนี่แหละถ่าย ตั้งไม่ได้หันไม่ทัน เอ่อตัวนี้เป็นจุดเด่นก็คือถ้ามองไปด้านซ้าย เนี่ยเนี่ยวิ่งมาแล้วมาหาเพื่อนละเออนั่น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 มาแล้วมาแล้วดมกลิ่นโดยการสื่อสารกันดมกลิ่น มือจะสั่นๆเลยนะจับกล้องนานมัน ปวดแขน ขาตั้งกล้องไม่ได้หรอกมันสายไม่ทันเวลากระต่ายวิ่งเรื่องของเรื่องมันน่ะ เอาดูมันอยู่ตรงนี้แหละมันจะทำอะไรแต่ละตัวทุกคน เดี๋ยวก็เห็นมารวมตัวเดี๋ยวก็เห็นวิ่งนี่คือ ที่ เอฟ ซี ทักมาถามว่า คอมเมนต์มาว่า กระต่ายไล่กัดกันไหมก็มีส่วนก็ไล่แค่นี้แหละ นี่เห็นไหมก็ไล่กันแค่นี้แหละก็คือ ที่ไล่แบบนี้ห่วงหนุ่มอ่าหวงหนุ่มหวงสาวหวงพื้นที่กัน พื้นที่ที่สร้างไว้ให้ดินถมไว้ให้ พรุนหมดแล้วเขาขุดรูนะคะ ถ้าคนจะสร้างบ้านต่อเนี่ย ไม่ได้เลยนะคะ ต้องซ่อมปรับพื้นที่ใต้ถุนมากๆเลย แต่นี้เราสร้างให้กระต่ายอยู่โดยเฉพาะให้เป็นธรรมชาติ ก็มองดูขออภัยนะอย่าดราม่ากันนะ ข้างบนอาจจะรกๆ แต่ที่เราทำให้เนี่ย เราก็เมตตาเขาเนี่ย เพราะเราไม่ต้องการให้หน้าฝนน่ะ เขาไปตากฝนมาก แต่ส่วนที่ว่าสร้างให้แล้วน่ะ เขาจะอยู่หรือไม่อยู่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อย่าดราม่ากันนะ เวลาถ่ายภาพ อาจจะเห็นตัวบางตัวสวยบางตัวไม่สวยแบบนี้เนี่ย ถ้าตัวเนี่ยแก่ๆมากแล้วก็ไม่ค่อยสวยหรอก ขนร่วงขนหล่นไปตามกาลเวลา ตอนเช้าๆนะเห็นเงาแม่ใหญ่ไหม แม่ใหญ่ถ่ายภาพ อันนี้แม่ใหญ่ก็ เก็บภาพให้ดูสำหรับคนที่ท่านใดที่อยากจะเลี้ยงกระต่ายปล่อยแบบแม่ใหญ่ต้องมีพื้นที่กว้างหน่อย ให้เขาได้อิสระกระต่ายแข็งแรงนะคะ ไม่มีการตายโดยการเจ็บป่วยนะพูดง่ายๆ เนี่ยเขาจะกินได้ทุกอย่างที่มันแห้งในพื้นที่ เลี้ยงง่ายๆสบายๆ แม่ที่นี่ไม่มีการกักขังกระต่ายนะคะ นอกจากว่าตัวเล็กๆเราจับไปอนุบาล เนี่ยมาหากันแล้วตัวขาวๆ ไปแล้วนั่นๆๆๆถ่ายไม่ทันมันวิ่งกัน <laughs> เนี่ยที่ไล่กันเนี่ยก็คือหวงนะคะหวงตัวผู้ตัวเมีย ไปแล้ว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  ถ่ายไม่ทัน ไปไม่ทันเขาก็นั่งจ้องฟังเสียงเรา อืมก็วิ่งหลบนะคะตอนเช้าๆเราก็มาอยู่กับสัตว์เลี้ยงตรงนี้กินข้าวรวมพลทำสวนตรงนี้นะ บรรยากาศดีๆยามเช้าก็นึ่งข้าวตรงนี้แหละ <laughs> บรรยากาศดีๆในสวน อืม นี่เราก็ ที่นี้เราก็ผสมดินปลูกผักเรื่อยๆ ไม่ค่อยได้ถ่ายภาพการปลูกผักให้ชมนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลามาตัดต่อภาพ ก็ถ่ายธรรมชาตินี่แหละให้ดูทุกคน เพราะหลายคนก็ถามกระต่ายยังอยู่ไหม ยังอยู่เหมือนเดิม ยังอยู่เหมือนเดิม ตัวนี้เพิ่งปล่อยออกมานะเราเอาไปอนุบาลเนี่ย พอออกมาปุ๊บรู้สึกว่า ถูกตัวผู้คุมเซิง <laughs> คุมเซิง <laughs> เนี่ยไล่กันเห็นไหม ถ้าตัวเก่าๆอาจจะผิวพรรณไม่สวยหน่อยเพราะว่า เขาแก่แล้วขนร่วงขนหล่นที่น่าสงสารที่ขาวๆนั่นก็คือ ถอนขนเอาไปทำบ้านทำรังให้ลูกนะไม่ใช่ว่าเป็น เป็นเชื้อโรคนะเห็นไหมที่ ขาวๆแล้วก็ มีจุดดำตรงกลางนั่นหมายความว่าขนเขากำลังจะเกิดใหม่นะ ที่เห็นเป็นดำๆสีขาวล้อมรอบน่ะ ไม่ใช่เป็นกากเป็นเกลื้อนเป็นเชื้อโรคนะนั่นน่ะ ขนกำลังเกิดใหม่ออกลูกทุกเดือนเนาะ แต่ดีอย่างหนึ่งก็คือกระต่ายกลิ่นตัวเขาไม่มีนะทุกคน กลิ่นตัวเขาไม่มีเขาจะสะอาดสะอ้านโดยธรรมชาติ ยกเว้นถ้าเขาไปเล่นฝุ่นเล่นอะไรเขาก็จะมาสางทำความสะอาดของเขาเองเห็นไหมก็ปล่อยเลี้ยงในสวนเรา เราก็ทำงานปลูกผักปลูกหญ้ามีอะไรก็เอาผักอะไรมาให้เขากินนะคะ เนี่ยก็ออกมาแบบนี้ เลี้ยงปล่อย คนก็อยู่บริเวณนี้เราก็นั่งทำ ปรุงดินปรุง ปลูกผักไปกระต่ายก็มาเล่นด้วยแบบนี้แหละถามว่าให้จับไหมได้จับเป็นบางตัว เนี่ย อะไรก็มาคุ้ยเขี่ยหมดนะคะ เราถึงไม่ได้วางต่ำ กล่องอะไรต่างๆเราจะไปปลูกอีกโซนหนึ่งแต่เราปรุงดินตรงนี้ผสมดินตรงนี้ กระต่ายเขาก็มากินรากหญ้าด้วย รากหญ้าด้วย ก็อยู่กันแบบธรรมชาติเห็นไหม ตัวผู้ก็รักตัวเมียตัวเมียนั่นน่ะมาคลอเคลียกันน่ะ เอามาไซขนมาอะไรให้ เนี่ย อีกสักหน่อยก็ตั้งท้องก็ไปคลอดลูกเดือนละครั้ง ยี่สิบห้าวันก็ออกมาให้ดู ไปออกลูกตรงหนูนรูดิน เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะออกตรงไหนเขาก็จะมาขุดรู ตามที่เขาชอบนั่นแหละ เก็บภาพมาให้ชม แต่ตัวนี้เพิ่งปล่อยมาเนี่ยจับได้บ้างไม่ได้บ้าง น้ำ น้ำนั้นจะเปลี่ยน สองสามวันเปลี่ยนครั้งหนึ่งแล้วกันลูกยุงลงนะคะ อ่ามาดูลูกตัวเล็กๆล่าสุดที่ออกมาเห็นละตัวหนึ่งออกมา สีขาว คอขาวหน้าขาว มากินอาหารกับ กับตัวผู้นั่นน่ะ บ่าวเทา ตัวเล็ก วันก่อนเห็นหกตัววันนี้เหลือตัวเดียวแล้วรอดูสายๆว่าจะออกมาอีกไหม ถ้าเอาได้จับได้จะเอาไปอนุบาลก่อนแต่มันจับยากจริงมันไม่มี มันไม่มีไม่มีไม่มีอะไรจะมาล่อให้เขาเข้าไปแล้วจับได้นะ เนี่ย ใครอยากเลี้ยงปล่อย ก็ปล่อยได้นะมันก็เป็นระบบนิเวศของเขาเองที่แบบว่าแมวมาเอาไป หมาเข้าไม่ได้แถวเนี้ย เพราะกำแพงสูงมากตัวที่เคยกระโดดเข้ามากำแพงสูงสองเมตร หมาที่เคยเข้ามาไม่รู้หายไปไหนละ สงสัยตุยซะแล้ว อ้าวเก่งเหลือตัวเดียวกำลังกินอาหาร กระต่ายนะไม่ต้องห่วงเราไม่ได้ฝึกอะไรนะคะเพราะเกิดมาปุ๊บแม่เขาฝึกมาแต่ในรูดินเลย ในอุโมงค์ใต้ดินเลยนะคะ ในโพรงใต้ดินนี่กว้างมากเขาก็คงจะวิ่งวนหมุนเวียนกันได้เยอะแยะ แล้วก็จะกินฟางกินหญ้าที่แม่เขาคาบเข้าไปตอนจะคลอดใหม่ๆ นี่เดี๋ยวมาติดตามตัวนี้ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนขอให้อยู่ได้นานๆถ้าจับได้เราจับออกไปอนุบาลเลี้ยงต่างหากแล้ว เดี๋ยวขอล่ำลาตรงนี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ รอติดตามชมชีวิตกระต่ายในสวนของแม่ใหญ่นะ เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ ไปละสวัสดีค่ะ